สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับบรรยากาศยามเช้าๆกับบ่าวมืดพี่น้องนะครับ นะครับ เตรียมไปยามกุ้งกันพี่น้องนะครับ อากาศเย็นเย็นพี่น้องนะครับ ไปบ่หลายยายห่างพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้นะพี่น้อง <laughs> เช้าๆอากาศเย็นเย็นพี่ เช้าแล้วพี่น้องนะครับ อากาศเย็นจ้อยจ้อย <laughs> ป๊าดสิได้กุ้งบ่พี่น้องนะครับไป ไปยามอันละอัน ตัวแรกพี่น้องนะครับ เบิ่งนำกัน นะครับบ่ใส่หัวไว้นะครับย้านว่าบ่เห็น อันนั้น มาแต่เช้าโพดโอ้เฮ็ดคือนะครับ เออไปเบิ่งไปส่องเบิ่ง ล้างแรก แหกหมานอ้าสิได้บ่น้อง นี่ๆๆอย่างแรกแหกหมานเนาะ ปาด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 โถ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 โอ้ บ่ได้โทษหยังเด้อพี่น้องน้ำเย็น <laughs> โอ้ยหอยอันดับแรกพี่น้องหอย ป๊าดหอยพี่น้อง ใส่ๆเบิ่งก่อน เออพี่น้องได้อยู่ ก็พอได้ ใส่เลขแหกมัน ปั๊บอืม อ่า อ่าได้อยู่พี่น้องได้อยู่ครับ ได้เท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ล้างซะก่อน อ่ากุ้งใหญ่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆฮะ ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งและสอง เนาะ ไปบ่แม่น <laughs> เห็นปะ หนึ่ง หนึ่งแล้ว สองตัวนี้พี่น้องอ้าย โอ้ลึกเว้ยน้ำลึกน้ำลึก โอ้โถโถโถ เอ้าใส่ โอ้อยู่นี่ อ่าทานทานทาน ป๊าดของแท้เลยพี่น้อง ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ นี่ครับของแท้เลยพี่น้องของแท้เลย ขาว ปั๊บ อืม เฮ้ย นี่อ่า ก็พอได้อยู่ครับ ก็พอได้อยู่ครับโอ้ปลา ได้สองแล้ว สามบาททีนี้ สาม เท่าไหร่เนอะ สองสามสี่ ได้สักโตแล้วพี่น้องเบิ่งก่อน สองขอเลขสาม สามพี่น้อง เดี๋ยวจอบเบิ้งพี่น้องนะครับหมานบ่หมานเนาะครับล้างตัวนี้พี่น้องเอา เอาเง่านำกันครับเง่าเง่าลุ้นนำกันโอ้ย น้ำก็มาเย็นพี่น้องพี่น้องเอ้ย อ้าเถอะ ต้องคุมเลยได้พี่น้องบ่คุมบ่ได้นะครับหอยป๊าดหอย ตรงๆเล็งๆอยู่ครับอาด อาดพี่น้อง ที่ได้มันหอย ป๊าดเต็มไปด้วยหอย นี่อ๋อพอได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อ่าเอา หลังที่สาม หลังที่สี่พี่น้องแทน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  แทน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 อ่าหมานบ่เนาะว้าวหอยตุ๊ หอยเต็มเลย หอยเต็มเลยนะครับทุกคน นี่ครับอ่ะ ปาดหอยตกลงไปรถหอย อืม โอ้บ่ปานใดพี่น้องตัวนี้ อ่า อ่า สามเหลืออีกอันหนึงพี่น้องป๊าด อยู่ในโพดโพดโพดพี่น้องอยู่ไกลเถอะ ลุย อาจจะ ได้ไหม ครับน้ำก็มาเย็นคักแท้น้อน้ำ อ่า แทนแทน เต็มไปด้วยหอยนะครับทุกคน หอยเยอะมากเลย มันก็ได้อยู่นะครับทุกคน บ่ได้เยอะแต่ว่าหลายอยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ กุ้งใหญ่ๆพี่น้อง โถ่ ก็ได้อยู่นะ นี่พี่น้องได้แล้วครับ หมดแล้ว ทั้งหมดห้ารางนะครับผม ใส่กับน้องคนละห้าพี่น้อง เดี๋ยวมา ประชันกันผู้ใดได้ ได้เนาะครับเนาะ ปาดโถพี่น้องมาเบิ่ง ปาดใส่คนละห้าอันพี่น้องนะครับ น้องอีกคนละห้านะครับ คนละห้าตะข่ายพี่น้องนะครับ ดัก ว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากันเนาะครับเนาะ ปาดพี่น้อง ก็พอได้ก้อยอยู่ดอกครับเนาะ อากาศก็เย็นเย็น <laughs> เย็นคักพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ออกก่อนเนาะ ปาด แม่งเฮา ครับ ปาดโธ่ อากาศน้ำก็เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ ผู้ใดสิได้หลายกว่าหมู่เนาะครับเนาะ เอา น้ำก็เย็นพี่น้องเอ้ย นะ เย็นเย็น เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะครับ ใส่ ป๊าดโธ่พี่น้อง เข้าดีคักพี่น้อง แม่ ของเพิ่นนี่ แสดงว่า นี่ครับ เข้าดี ป๊าดโธ่ เข้าดี เข้าดี แม่ จังๆเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ มีแต่กุ้งพี่น้อง มีแต่กุ้ง ป๊าดโธ่ แจ๋วเลยพี่น้อง แจ๋วเลยครับ ของบ่าวมืดบ่เข้าปานใดพี่น้อง บ่เข้าทางใดนะครับ อยู่คนละฝั่งนะครับ อ๋อ ยังอีกอันหนึ่งพี่น้อง ยังบ่หมดอีกพุ้นพี่น้อง ป๊าดโธ่ ห้าอันเลยครับ คนละห้าอันพี่น้องนะครับ สูตรนี้เข้าดีพี่น้องนะครับผม นะ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลอง ลองเบิ่งพี่น้องนะครับผม ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ สูตร เอ่อ ปลาหมึก เอ่อ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นพี่น้อง สูตรอาหารปลาดุกครับเนาะ กับน้ำปลาร้าข้าวคั่วเท่านั้นพี่น้องเนาะครับเนาะ นะครับ ซื้อมาถุงหนึ่ง บ่ซื้อมา ยี่สิบบาทครับผม แล้วก็เอาหำ บ่แม่นหำดอกพี่น้อง น้ำปลาแดกที่เรากินล่ะครับเนาะ แม่นๆ ตัวใดนี่แฮ่งคักพี่น้องนะครับผม นะครับ มา มาเบิ่งอีกร่างหนึ่งนะครับ จุกๆ เลยว่าเข้าบ่พี่น้อง หรือว่ามีแต่ว่า เออ เข้าดีบ่ ของข้อยคือบ่เข้าวะ นะครับ แหม เร็วเป็นนำคนใส่บ่วะ โอ้ สุดยอดเลยครับ หากินกับหมาน หาหยังกับหมานเด้ เราหากินยังหมานเรา นะครับ มื้อนี้มาใส่กับบ่าวเหล้าขาวพี่น้องนะครับ <laughs> บ่าวเหล้าขาวนะครับ อีกคนหนึ่งไปอยู่เกาหลีแล้วพี่น้องนะครับ ไปอยู่ ไปเกาหลีแล้วหนึ่งคนพี่น้องนะครับ ทีมงานบ่าวเหล้าขาวนะครับ นี่ครับ ป๊าด พี่น้อง สุดยอดเลยครับ สูตรนี้เข้าดีครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมนะครับ สำหรับยำกุ้งยามเช้าๆ พี่น้องนะครับ นะครับ เข้าแบบจุกๆ เลยนะครับพี่น้องครับผม นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้องนะครับ อย่าพาไปพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้อง เอาครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ